เฮ้ย มนุษย์หนอมนุษย์ ทำดีทำชั่วไปก็แค่นั้น เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายเที่ยงแท้เป็นไปตามความพึงพอใจของเราที่จะดลบันดาล มนุษย์นี่ช่างไม่รู้อะไรเอาซะเลย
พกาพรหม มีความเห็นผิดไป เราจะช่วยให้เห็นความเป็นจริงของสรรพสิ่งทั้งปวง
โอ้ พระพุทธองค์เชิญประทับก่อนเถิด พระพุทธองค์อุตส่าห์เสด็จมาถึงวิมานของเรา มีกิจสำคัญอันใด หรือว่า เพียงมาเยี่ยมเยือนเราเท่านั้น
พกาพรหม เราทราบถึงความคิดความเชื่อของท่าน
ทราบความคิดความเชื่อของเรา เอ๊ะ ไม่เห็นเป็นไรนี่ เราไม่เคยปิดบังความคิดความเชื่อของเราอยู่แล้ว ในเมื่อมันคือความจริงแท้แน่นอน ไม่ว่าสวรรค์โลกหรือทุกสรรพสิ่งในจักรวาลล้วนแต่ยั่งยืนไม่มีวันแปรผันตลอดไป เพราะล้วนแต่เกิดจากอำนาจแห่งเราเป็นผู้เสกสร้างขึ้นมาทั้งสิ้น แม้แต่ผืนดินแผ่นฟ้าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดวงดาวใดๆไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่เราจะไม่ร่วงรู้หรือซ่อนเร้นหลีกพ้นเราไปได้
พกาพรหม ท่านมั่นใจหรือว่าท่านเป็นผู้สร้างดลบันดาลทุกสรรพสิ่ง ท่านมั่นใจหรือว่า ท่านเท่านั้นที่ล่วงรู้ทุกสิ่ง และไม่มีสิ่งใดสามารถซ่อนเร้นท่านได้
แน่นอน
ถ้าเช่นนั้น ท่านลองแสดงฤทธิ์เนรมิตกายไปซุกซ่อนในที่ที่ท่านคิดว่าไม่สามารถมีใครพบเห็นได้สิ เราจะค้นหาท่านเอง
<laughs> ได้ ได้ ขอท่านจงค้นหาเราให้พบสมดังที่ท่านพูดเถิด
พกาพรหม ท่านต้องการเป็นนกอย่างนั้นหรือ พกาพรหม ท่านต้องการเป็นผึ้งหรือ ถึงได้เที่ยวไต่ตอมแฝงตัวอยู่กับเกสรดอกไม้เช่นนั้น พกาพรหม ท่านไม่ต้องการมีชีวิตเสวยสุขอยู่บนสวรรค์แล้วหรือ ถึงได้เนรมิตกายให้ละเอียดปะปนไปกับเม็ดทรายใต้ท้องทะเลลึกเช่นนั้น
พระพุทธองค์ นับว่าท่านมีความสามารถอยู่ ถึงคราวท่านบ้างแล้ว ถ้าเราไม่อาจค้นหาท่านได้ เราจึงจะยอมสรรเสริญและนับถือว่า ท่านคือพระสัพพัญญูเป็นผู้อย่างรู้ยิ่งกว่าเรา เอาละ เรายอมพ่ายแพ้กับท่านแล้ว ท่านแฝงตัวซ่อนเร้นอยู่ในโลกธาตุหรือจักรวาลใดจงปรากฏตัวออกมาเถิด
พกาพรหม เราไม่ได้แฝงตัวซ่อนเร้นอยู่ในโลกธาตุหรือจักรวาลอื่นใดหรอก ตลอดเวลาที่ท่านค้นหา เราก็เดินจงกรมอยู่เหนือเศียรท่านนี่แหละ
ข้าพระองค์ขอถวายนมัสการพระพุทธองค์ พุทธปาฏิหาริย์ที่แสดงต่อข้าพระองค์นั้น ยิ่งใหญ่กว่าเทพยดา และพรหมทั้งหลายนัก
พกาพรหม ท่านจงสดับธรรมเทศนาจากเราเถิด อำนาจและความสุขสำราญในพรหมโลกนี้ ยาวนานนัก ทำให้เกิดความหลงผิดว่า สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเที่ยงแท้แน่นอน ความจริงแล้ว สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา สรรพสิ่งทั้งหลาย ล้วนเป็นไปตามอำนาจแห่งเหตุปัจจัย มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย มีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม ต้องได้รับผลของกรรมนั้น